นิทานธรรมะเรื่อง เทพบุตรกบ ในสมัยพุทธกาลใกล้รุ่งวันหนึ่ง ขณะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ณวิหารริมฝั่งสระน้ำ ใกล้เมืองจำปา พระพุทธองค์ทรงตรวจพิจารณาสัตว์โลกแล้ว ทรงเห็นว่า ในเย็นวันนั้นจะมีกบตัวหนึ่งถือเอานิมิตในพระสุรเสียงของพระองค์ไปบังเกิดในสวรรค์ เมื่อทรงทราบดังนั้น พอในเวลาเย็นเมื่อภิกษุภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา มาประชุมพร้อมกัน เพื่อจะฟังพระธรรมเทศนา ตามปกติ พระองค์จึงเสด็จออกจากพระคันธกุฎีหรือกุฏิ ประทับเหนือพุทธอาฏริมสระน้ำนั่น แล้วเปล่งพระสุรเสียงแสดงพระธรรมเทศนา ไพเราะดุจเสียงท้าวมหาพรหม ในขณะนั้น มีกบตัวหนึ่งกำลังแหวกว่ายขึ้นจากสระน้ำนั้น ได้ยินพระสุรเสียงที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรม ทั้งที่ไม่ได้มีความเข้าใจเนื้อความที่พระพุทธองค์ทรงแสดงเลย แต่รู้สึกซาบซึ้งยินดีในพระสุรเสียงที่ได้ยิน จึงกระโดดไปนอนฟังอยู่ด้านท้ายๆด้วยความเบิกบาน แต่ในขณะที่กำลังฟังพระสุรเสียงอย่างเพลิดเพลินอยู่นั้น มีคนเลี้ยงโคคนหนึ่ง เดินผ่านมาเห็นพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมอยู่ ก็บังเกิดความยินดีใคร่จะฟังธรรม จึงไปยืนใกล้ที่กบนอนอยู่โดยที่ไม่เห็นกบ ได้เอาไม้สำหรับต้อนโคปักลงไปที่พื้นดิน ไม้ได้ปักถูกบนหัวของกบพอดี จนทำให้กบนั้นตาย เมื่อกบนั้นตายแล้ว ได้ไปบังเกิดเป็นเทพบุตร มีรูปร่างงดงาม ณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพราะความยินดีและเลื่อมใส ในพระสุรเสียงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้ว่าจะไม่รู้เนื้อความที่พระพุทธองค์ทรงแสดง นั่นเป็นกตัตตากรรม ชักนำให้กบตัวนั้น ไปบังเกิดในสุคติภูมิในที่สุด